สวัสดีจ้าพ่อครู มา haul สิ่งนี้กันเถอะทุกคน เล่มหลักเพิ่งได้มาเลยนะคะวันนี้ก็คือมันต้อง pre-order เนาะตัวเล่มรองเนี่ยได้มาก่อนแล้ว รวมๆแล้วเดียวได้ 3 เล่มมาในราคาเท่าไหร่จำไม่ได้อะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ซีรีส์มันออกถึง EP ที่เท่าไหร่แล้วอะดูมันดิทำดีอย่าไม่ผิดหวังอะเข้าใจคำว่าตำตึ้งไหมปีภาพเสียงอะยิ่ง EP แรกดูแล้วแบบขนคิงลุกจนเจ็บไปหมดแล้วอะคือแบบไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยซื้อหนังสือซะเลยจบๆแกะกันนะทุกคนทำไมพี่เต็นทำแล้วมันดูง่ายจังวะไอ้ดึงดึงกวบกวบถือว่ากระแสละครแบบดีมากจนหนังสืออะต้อง pre-order อีกรอบหนึ่งอะว้าว อุ้ยมีนี่ด้วยโปสการ์ดกับที่คั่นหนังสือนะ มี 447 หน้านะคะ ตอนนี้เดียกำลังแบบจะเอายังไงดีกับการเก็บหนังสือ ปกติเดียก็เก็บแบบยัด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 ตู้ไปเฉยๆยังไม่ได้ห่ออะไร ว่าจะห่อกระดาษไขเนาะเล่มที่ไม่ค่อยได้อ่านอะไรเงี้ย มันจะได้อยู่กับเราไปนานๆ นี่นะคะ เล่มรอง เล่มรองก็เป็นเล่มเล็กอะประมาณ A5 ไหมมี 93 หน้า แต่ถ้าสมมติเราเอาถุงซิปล็อกมาใส่ มันก็ดีตรงที่ว่าเราแบบถ้าเราอยากหยิบมาอ่าน มันก็จะหยิบอ่านได้เลยแต่ชั่งใจอยู่ว่าเราจะเก็บหนังสือที่เรามีเนี่ยด้วยอะไรดี เราควรเก็บมันให้ดีๆเพราะว่าเล่มหนึ่งก็ไม่ได้ถูกเนาะ เราซื้อ box set ไม่ไหว เราซื้อทีละเล่ม อ่านจบเราก็ซื้อ อ่านจบเราก็ซื้ออะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบมันใช้ความพยายามอะแล้วถ้าเราไม่เก็บเขาให้มันดีๆอะเออแล้วถ้ามันเสียล่ะอะไรเงี้ย ก็เสียดาย เอาเล่มที่สองมีโปสการ์ดด้วยนะคะ เดียเป็นคนกลัวผีเด้อ แต่ก็ชอบดูหนังผี เมื่อก่อนอะเดียฟัง The Ghost ไม่ได้เลยนะ เดียกลัวมาก แล้วพี่ชายเดียชอบฟังใช่ปะกลายเป็นว่าหลังๆมาเนี่ยทุกฟังทุกวันเลย ฟัง The Ghost ไปทำงานไปก็คือ The Ghost ช่วยได้เยอะนะทำให้การทำงานของเราสนุกขึ้น แต่ยังไม่ได้อ่านหรอก เพราะว่าเดียยังอ่านเล่มนี้ไม่จบนะคะ เหลืออีกแค่เนี้ย พี่ชายเดียซื้อให้เป็นของขวัญตั้งแต่แบบจำได้ว่าตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่อะแล้วตอนเนี้ยไอ้ปกเซตเนี้ยไม่มีแล้ว เขาไปตีพิมพ์ใหม่กับอีกสำนักพิมพ์หนึ่งแล้ว ถ้าอ่านเล่มนี้จบแล้วซื้อเล่มถัดๆไปอ่ะก็คงจะไม่ใช่หน้าปกในเซตเดียวกันแล้ว ก็จะเป็นหน้าปกเซตใหม่ ตอนมหาลัยไม่ได้มีเวลาได้อ่านอะไร เพราะว่างานเยอะ พอมีเวลาว่างสิ่งที่เราทำไม่หลับก็กินเหล้าไม่มีเวลามานั่งอ่านหนังสือ เอาไว้เดี๋ยวอ่านนี้จบก็ค่อยซื้อเล่มใหม่ แต่ต้องอ่านนี้ก่อน แต่เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนเนี้ยการแปลมันอ่านแล้วปวดหัวนิดนึง <laughs> ไม่รู้คนอื่นเป็นเปล่าแต่เขาเรียกว่าอะไรอะบริบทการพูดของคนแต่ละประเทศอะมันก็ไม่เหมือนกันไงแล้วการจะมาแปลเป็นภาษาไทยให้คนไทยแบบ อันเนี้ยมันก็ยากนิดนึงนะคะสำหรับเล่มโกกุมงสำหรับเรานะอ่านแล้วต้องโฟกัสแบบ คือการเรียบเรียงคำมันไม่ค่อยคนไทยแค่นั้นแหละ ไม่รู้ว่า kindaichi นี่จะได้เก็บจนครบหรือเปล่าเดี๋ยวมีเล็งไว้กี่เล่มวะแล้ววันก่อนเก็บบ้านเจออะไรรู้ปะเจอนี่ อันนี้มันปีไหนอะฉันจำได้แบบที่แบบหนังเข้าโรงใช่ปะแล้วฉันก็ซื้อแผ่นด้วยเว้ยนี่แผ่นยังอยู่ นี่เราเป็นสาววายกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเราเริ่มเป็นสาววายกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะทุกคน